นี่นะครับความสมบูรณ์ของธรรมชาติของที่นี่
สวัสดีครับ FC ที่หน้าตาดีทุกท่าน พบกับเซลจืดเซลสายแคมปิ้งกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมจะพา FC ที่หน้าตาดีทุกท่านไปเที่ยวชมที่ไร่ผาหมอก ซึ่งที่พักแห่งนี้นะครับจะเป็นลานกางเต็นท์ที่มีความสวยงาม ติดกันก็จะมีแกรนด์แคนยอนน้ำหนาว ซึ่งตอนที่ผมมาถึงเนี่ยก็เป็นเวลาใกล้ค่ำแล้ว ก็เลยตัดสินใจว่าหลังจากที่ได้นอนพักผ่อนแล้ว วันรุ่งขึ้นผมจะรีบไปเก็บบรรยากาศของแกรนด์แคนยอนน้ำหนาว เพื่อนำมาฝาก FC ที่หน้าตาดีทุกๆท่าน แต่ว่าก่อนอื่นผมขอเติมพลังก่อนนะครับ เมนูในค่ำคืนนี้ของผมก็คือหมูกระทะ แน่นอนครับ หมูกระทะเยียวยาทุกสิ่งจริงๆเลย
ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนการบดกาแฟใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มีอะไรต้องแบบว่าต้องแนะนำไหมครับควรข้อควรรู้
ไม่ครับใส่กาแฟแล้วก็บด <laughs> กาแฟจะมี3ชนิด แบ่งตามการคั่วก็จะมีคั่วเข้มคั่วกลางแล้วก็คั่วอ่อน อันนี้เป็นคั่วกลาง
อืม ครับ
ใส่แล้วก็บด
เช้านี้ก็ บรรยากาศค่อนข้างดี เต็นท์ของผมก็จะอยู่ข้างหลังนะฮะเขียวๆนะฮะสีเขียวนั่นเลย หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะตอนเช้าๆอย่างนี้ทำไมต้องใส่หมวกใส่แว่นก็ยังไม่อาบน้ำยังไม่ล้างหน้านะครับก็ต้องหาอะไรปิดบังก่อน ตาก็จะแดงๆนิดนึงนะครับ ขี้ตาก็อาจจะเยอะหน่อย
โอเค ได้แล้ว
นี่คือได้แล้วนะฮะ นี่คือเป็นดาราของที่นี่เลยนะครับ เจ้าเนี่ยวิ่งไปทั่วเลยนะครับ กินกาแฟด้วยไหม How are you? You need some coffee?
ก็กาแฟเราต้องคุมไฟให้มันพอดีด้วยนะครับ มาละ กาแฟไหลมาละ แค่นี้เสร็จแล้วพร้อมกินได้
อืม
ใครที่ชอบนมชอบครีมเทียมน้ำตาล ก็ ใส่ได้นะครับ
อืม
เสร็จเรียบร้อย
อันนี้เราจะมาลองชิมดูนะครับกาแฟของคนเบิกทางใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม อย่างนี้เลยครับ เข้มข้นมาก ประมาณ เอา3ช็อตมารวมกัน นะครับ3ช็อตใน1ถ้วยนะครับ
ก่อน จะยกลงเราต้องมีผักชีต้นหอมโรยหน้านะครับเพื่อความสวยงาม อันนี้ ลืม นะครับ
เรา
แต่อร่อยเหมือนเดิม
เน้นอร่อย เราไม่เน้นหน้าตานะครับเราเน้นความอร่อย แต่จริงๆก็คือลืมนั่นแหละ
อีกนิดนึง
หอมมากเลยนะครับ ท่านผู้ชม ถ้าเกิด FC มานั่งอยู่แถวนี้จะได้กลิ่นที่แบบโชยมานะครับวัตถุดิบของเราค่อนข้างสดมากนะครับก็คือทิ้งไว้อีกวันหนึ่งอ่ะเป็นลูกไก่เลยอ่ะ หมูของเราก็เพิ่งฆ่าเมื่อวานนะครับ แครอทก็เพิ่งดึงขึ้นมา เป็นภูเขาไฟนะครับสูตรนี้เนี่ยอร่อยมากเลยผมว่าน่าจะโอเคแล้วฮะ
พอแล้วนะ
ครับ
ครับความสุขของใครเนี่ยแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคล
ครับ medium rare ครับของผม medium rare
โอเคแค่นี้ก็เสร็จแล้ว
หนึ่งเซตนะครับ เนี่ยเซตแรกนะครับ
มันร้อนเดี๋ยวนะ ว่านี่อะไร ขยับมาแค่นั่งกินตรงนี้ได้เลย
เซตที่หนึ่ง นี่นะครับความสมบูรณ์ของธรรมชาติของที่นี่
ก่อนจะจบคลิปนี้ผมขอนำภาพบรรยากาศสวยๆมาฝาก FC ที่หน้าตาดีทุกๆท่าน หากชอบกดไลค์ หากใช่กดติดตาม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ